สวัสดีค่ะ Book นะคะ วันนี้นะคะ Book ก็มาแบบว่าผิวหน้าคือสดมากนะคะ แต่ว่าเขียนคิ้วแล้วก็ทาปากมานะคะ เราโชว์ผิวเนี่ยเพราะว่าเราจะมาบอก tips and trick นะคะ คือช่วงนี้อยู่บ้านเยอะใช่ไหมหลายๆคนก็แบบใช้เวลาอยู่บ้านเยอะมาก จะมีเวลาดูแลตัวเองเยอะนะคะ ดูแลผิวตัวเองอะไรแบบนี้เนาะวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์ทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มีหลายคนเลย ดี เอ็ม มาถาม Book เยอะมากว่าแบบอยู่บ้านเนี่ยเรามาส์กหน้ายังไงกี่วันทาครีมยังไงบ้างทาครีมอะไรบ้างช่วงนี้ Book ก็มีเวลาสรรหาพวก skincare ดูแลผิวทั้งหลายนะคะ มาดูแลผิวหน้าเยอะมากเนี่ยช่วงนี้จะบอกว่าผิวหน้าคือดีมากอาจจะมีรอยสิวเล็กๆน้อยๆนะแต่คือโดยรวมแล้วเนี่ยผิวหน้าคือดีมากตอนนี้นะอายุก็ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ Book ก็เน้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก anti aging ป้องกันริ้วรอย เพราะเมื่อไหร่ที่เรามีร่องลึกหรือว่ารอยย่นต่างๆนะคะ มันยากที่จะเอากลับมาได้ต้องป้องกันไว้ก่อนค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียงจากแบรนด์ที่ Book ใช้หลายตัวก่อนเนาะเดี๋ยวตอนสุดท้ายตอนจบคลิปนะคะเราจะมาบอกเพราะว่าจริงๆมีคนถามเยอะมากว่าแบบก่อนมาส์กหน้าเนี่ยต้องทาเซรั่มไหมแล้วหลังมาส์กหน้าเสร็จเราต้องทาอะไรอีกไหมคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ดูเลยว่าเวลา Book ทาพวกครีมเครื่องสำอางต่างๆอะไรเงี้ยเราไล่ลำดับการทายังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มจากแบรนด์แรกกันก่อนนะคะ ถ้าพูดถึง anti aging นะคะ แน่นอนเลยจะมีหนึ่งแบรนด์ที่จะแบบ pop up ขึ้นมาในหัวทุกคนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ Lancome นั่นเองนะคะ นี่จะบอกว่า Book ก็เป็นคนที่ชอบแบรนด์นี้มากๆนะคะ จะบอกว่าหลายครั้งอ่ะเขาก็ชวนไปงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็จะแบบมี product มาให้เลยเขาก็ลองใช้แล้วเราก็ชอบมาก แล้วก็มีไปซื้อเพิ่มหลายอย่างมากเลยนะหมดแล้วเราก็ซื้อมาใช้อีกมันดีจริง เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำว่า Book อะใช้อะไรของ Lancome บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือที่ Book ใช้ประจำนะคะ จะเป็น skincare สามอันนี้ อันนี้คือที่ใช้บ่อยที่สุด อันนี้จะเป็น Absolute Soft Cream นะคะ เป็นแบบ Moisturizer นะ เนื้อครีมมันจะเป็นแบบว่านุ่มๆ ความดีของตัวนี้นะคะ คือคุณสมบัติของ Grand Rose นะคะ ก็คือกุหลาบทั้ง สาม ชนิดนะคะหนึ่งนะคะ Lancome Rose นะคะ หรือว่าเซลล์กุหลาบ Lancome นะฟื้นฟูความอ่อนเยาว์นะคะทำให้เราเนี่ยผิวหน้าเด็กแล้วก็ไม่แก่ อย่างที่สองนะคะก็คือ Rose Essential Oil นะคะ อันนี้จะเป็น oil ทำให้หน้าของเราที่มันดูอ่อนล้า หรือว่าดูเหนื่อยล้าอย่างเงี้ยให้ดูสดใสแล้วก็เปล่งประกายนะอย่างที่สามนะคะก็คือ Rose Extract นะคะ เป็นสารสกัดเข้มข้นจากกุหลาบนะคะ ช่วยบำรุงอย่างล้ำลึกค่ะวันไหนแต่งหน้าเยอะหรือว่าวันไหนเราแบบเหนื่อยไปเจอมลภาวะข้างนอกอะไรเงี้ยเช้าวันต่อมาคือแบบผิวหายเหนื่อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันชุ่มชื้นเรียบเนียนแล้วก็กระชับนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเนื้อของมันนะมันหอมมาก ตอนนอนก็รู้สึกผ่อนคลายมากเพราะว่ากลิ่นช่วยให้เราหลับสบายมากเลย ดีมากนะคะทุกคนต่อมาเราจะมาพูดถึงตัวเซรั่มบ้าง คือถ้าพูดถึง Lancome ทุกคนจะต้องนึกถึงสิ่งนี้แน่นอน เพราะมันคือตัวดังมากๆของเขาเลยก็คือ Genifique Serum นะคะ สูตร concentrate เข้มข้นมากๆ ชอบมาก เพราะว่าหลังจากที่ใช้อันเนี้ยผิวรู้สึกอิ่มฟู แล้วก็มันเด้งๆ ไม่รู้จะใช้คำอธิบายว่าอะไรนะ แต่มันแบบเด้งเหมือนแบบผิวเราดูเด็กลง แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ อันเนี้ยมันเป็นเซรั่มที่แบบเนื้อบางเบามาก อย่างเงี้ย คือมันบางเบามากพอเราถูเข้าไปอย่างงี้ใช่ปะแป๊บเดียวมันก็ซึมเข้าสู่ผิวแล้ว แล้วก็สามารถลงครีมลงชั้นต่อไปได้เลย ไม่ทำให้เราหน้ามันนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราหน้าเยิ้มด้วย ใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ มันดีมากนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่อายุเยอะนะ คือเด็กๆก็ใช้ได้เลยนะคะ ตัวต่อมานะคะที่ Book ใช้ของ Lancome นะคะ อันนี้ชอบมากเลยทุกคนคือชอบทุกอัน ตัวนี้ชื่อว่า Lancome Genifique นะคะ แต่อันนี้มันจะเป็น Eye and Lash Concentrate นะคะ เนื้อมันจะบางเบาแบบเนี้ย เนื้อมันจะบางๆ เป็นเหมือนเซรั่มนะคะ คือ book จะลงอันนี้ก่อนแล้วก็ลง eye cream ทีหลัง เนื้อมันบางเบามากเราทาไปอ่ะก็คือรู้สึกแบบเย็นๆ แล้วก็ซึมเร็วมาก ช่วยลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำรอบดวงตาของเรานะคะ หรือว่าตาเหมือนคนนอนไม่เพียงพอนะคะ ถ้าทาอันนี้เนี่ยก็จะช่วยดูแบบไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยสิ่งที่ชอบที่สุดเลยค่ะนี่ก็คือแบบว่าตัว applicator ของมันนะคะ มันจะเป็นเหล็กแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาอันเนี้ยทาลงไปบนตาของเรานะคะ วนวนวนเหมือนนวดไปเรื่อยๆอ่ะ มันเย็นนะคะ แล้วมันก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลย สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น two in one อ่ะทุกคนมันเป็น eye and lash นะคะ เราทานี้เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ทาไปที่ขนตาของเราด้วยนะคะ มันจะช่วยบำรุงขนตาด้วยให้ขนตาของเราแข็งแรงนะคะ ไม่หลุดร่วงง่ายที่สำคัญก็คือทำให้ขนตาเรายาวขึ้นนั่นเองนะคะ ชอบมาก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 ค่ะนี้สุดท้ายนะคะของแบรนด์ Lancome นะคะ อันนี้จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลย คือมาส์กหน้าของเขาก็ดีมากค่ะอันนี้ book ก็ใช้นะคะ อันนี้จะใช้ทั้งสองอย่างเลยนะ ตัวนี้จะเป็นสูตร Genifique นะคะ เหมือนกับเซรั่มที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นสูตรแบบเข้มข้นที่เอามาใส่ในมาสนะคะ เราจะใช้ประมาณอาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะ แล้วก็วันอื่น book ก็ใช้มาสตัวอื่นเนาะ ตัวนี้สิ่งที่ book ชอบของมันก็คือ มันทำให้หน้าเรา glow มาก แล้วมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนนะคะ ทุกครั้งที่ book มาสอันนี้นะ ตื่นมาตอนเช้าจะรู้สึกว่าแบบหน้ามันแบบอิ่มน้ำดูอ่อนเยาว์ดูแบบว่าไม่เหนื่อย คือ book จะชอบอะไรก็ตามที่ทำให้ผิวเราดูไม่เหนื่อยดูดูกระจ่างใส ผิวดูแบบเฮ้ยฉันนอนมาแล้วแบบสิบชั่วโมงทั้งที่จริงๆอาจจะนอนแค่ห้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณสมบัติของมันอ่ะจะเหมือนกับไอ้เจ้า Genifique ตัวนี้เลย เหมือนเอาตัวเดียวกันมาใส่ในมาสเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นอันนี้ก็เป็นมาสตาปกตินี่แหละค่ะ แต่ความดีของมันนะคะ ก็คือปกติมาสใต้ตามันจะเป็นแบบสองชิ้น หนึ่งชิ้นก็คือจะแปะตรงนี้ ชิ้นหนึ่งก็จะแปะสองข้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนหน้ากากแบบนี้ทุกคน ทุกคนลองดูอันนี้นะคะ หน้าตามันจะเป็นเหมือนที่ปิดตาแต่ว่าเว้นตรงตาเราไว้ ปิดได้ทุกส่วนแล้วก็บำรุงได้ทุกส่วนมากกว่า ปกติที่มันจะปิดแค่ข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วก็มาอันนี้ทิ้งไว้นะคะ ยี่สิบนาที แล้วเราก็ค่อยแกะออกมันช่วยให้ตาของเราดูอ่อนกว่าวัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมันจะช่วยป้องกันรอยตีนกานะคะทุกคน จบแบรนด์ที่หนึ่งนะคะ Lancome แบรนด์ต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ของเกาหลีทุกคนจะบอกว่าแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ใหม่ที่มันมาแรงมาก book ไปเจอเพราะว่าไปเกาหลีใช่ปะแล้วก็เข้าไปในร้านเครื่องสำอางอันหนึ่งแล้วเราก็ไปสะดุดตาเจ้าตัวนี้เป็นมาสก์หน้านะคะ ชื่อว่า Femmue Dream Glow Mask คือ book ก็ไม่รู้ว่าชื่อแบรนด์มันอ่านว่าอะไร Femmue หรือเปล่าไม่รู้อะที่ซื้ออันนี้เพราะว่า packaging ล้วนๆเลยค่ะ packaging มันน่ารักมากอะทุกคน พอเราหยิบอันนี้ใช่ปะก็มีพนักงานขายอะแบบเดินเข้ามาบอกว่านี่นี่ you ชอบอันนี้ใช่ไหมเนี่ย you ต้องชอบอันนี้แน่เลยแล้วก็มาขายเอาใหญ่เลย แล้วก็มาขายตัวเซรั่ม book นะคะ แล้วเราก็เลยแพ้ marketing ค่ะ เราก็เลยซื้อมานะคะ เป็นเจ้าสองตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มที่ book ก็ชอบเช่นกันนะคะ Femmue Lumiere Vital C นะคะ กับ Ideal Intense นะคะ แบรนด์เนี้ยเขาดังเขาเป็นแบรนด์พรีเมียมของเกาหลีนะคะ skincare เครื่องสำอางที่แบบส่วนผสมจากดอกไม้สกัดมาจากดอกไม้อะไรประมาณนี้ book ก็ไม่รู้ข้อดีอะไรมันเท่าไหร่ แต่ได้ข่าวว่าอันนี้มันดังนะคะ Vital C อันเนี้ยสิ่งที่ชอบก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเรากระจ่างใสแล้วก็แบบ bright ขึ้น อันนี้ก็คือรู้สึกว่าเวลาใช้แล้วหน้ามันอิ่มน้ำแล้วก็ฟูฟูๆเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมาร์คอันนี้ก็ดี ไม่แน่ใจนะว่าประเทศไทยหาซื้อได้ที่ไหน อันนี้ book ก็ซื้อมาจากเกาหลีแล้วก็ยังใช้ไม่หมดนะคะ ต่อไปที่เราจะมาพูดถึงนะคะก็คืออันนี้ไหนๆเราก็มาที่เกาหลีแล้วเราก็จะพูดเกาหลีให้จบก่อนที่ book ก็ไปเจอมาจากเกาหลีเหมือนกัน COSRX นะคะ มันคือ Original Clear Pad นะคะ คืออันนี้จริงๆเป็นสูตรสำหรับคนที่แบบเป็นสิว book ไม่ได้เป็นสิว แต่ว่าช่วงไหนที่เราใช้อะหน้าเราจะเนียนมากเลย แล้วผดผื่นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมี มันช่วยแบบผลัดเซลล์ผิวอะพวกผิวที่ตายแล้วเราจะไปอุดตันในรูขุมขนของเรานะคะ Clear Pad อันเนี้ยมันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะ ออกไปทำให้หน้าเราอะเนียนนุ่มแล้วก็ทำให้สิวเราลดลงนั่นเอง สิ่งที่ชอบอีกอย่างอันนี้ก็คือมันใช้ง่าย มันจะเป็นแผ่นแบบนี้เลย แล้วก็แบบหยิบหนึ่งแผ่นมาใช้แล้วก็เช็ดทั่วหน้าได้เลยนะคะ แทนโทนเนอร์ไปเลย book ไม่ใช้โทนเนอร์แล้วก็คือใช้อันนี้ไปเลย ดีมากๆเลยค่ะทุกคนไหนๆแล้วก็พูดเรื่องสิวนะคะ หลายคนมากๆนะคะ ชอบถาม book มาว่าเวลาเป็นสิวใช้อะไรคะสิวขึ้นทำยังไงดีพี่ book ทายาอะไรเวลาเป็นสิวคะ book ทาแค่นี้เลยมันคือ Clinda-M นะคะ อันนี้เวลาที่ book เป็นสิวแบบสิวอักเสบหรือว่าแบบสิวหัวหนองก็จะทาอันเนี้ยช่วยลดการอักเสบได้ดีนะ แล้ว book ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรอ่ะก็เลยใช้แค่นี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องสิวนะจะใช้แค่อันเดียวเลย และหลังจากที่เราพูดถึงสิวไปแล้วนะคะ เราจะมาพูดถึงนี่เลย Melano ซี ซี นะคะวิตามินซี whitening lotion นะคะ คือมันดีมากทุกคนหลังจากที่เราใช้อันเนี้ยหน้าก็คือขาวกระจ่างใสจริงๆอ่ะซื้อได้ตามพวกร้านทั่วไปเลยอ่ะมีขาย อันนี้มันช่วยให้หน้ากระจ่างใสจริงๆ whitening สุดๆ ถูกและดีมีอยู่จริงค่ะทุกคนไปลองซื้อมาใช้นะ มันดีจริงๆ และสิ่งที่ book จะใช้คู่กับตัวนี้นะคะ ก็คือ Hyaluronic Acid เข้มข้นนะคะ หรือว่า เอช เอ เข้มข้นนั่นเอง อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่น แต่ว่าเมืองไทยก็มีขายพวก drugstore ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมีเยอะมาก book จะใช้ตัวเนี้ยคู่กัน เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาเราใช้จริงๆก็คือใช้แค่หนึ่งหยดเท่านั้น บีบอันเนี้ยหนึ่งหยดใส่เข้าไปกับอันนี้ในมือนะอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะทาไปเลยทั่วหน้านะคะผิวที่ไม่ชุ่มชื้นคือต้นเหตุของความแก่และริ้วรอยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ซึ่งตัวนี้ช่วยได้มาก ต่อไปนะคะ เราลืมไปอ่ะมันมีมาสก์อันหนึ่งที่เราแบบชอบมากๆเราก็ไม่ได้พูดถึง อันนี้นะคะเป็นมาสก์หน้าของ Papa Recipe นะคะ มันจะเป็นสูตร Black Honey หลังจากที่ใช้มาสก์เนี่ยคือรู้เลยว่าตื่นมาแล้วคือหน้าเนียนมาก นุ่มมากนะคะ ดีมากทุกคน มันมี Propolis กับ Manuka Honey ทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นแบบ Honey Light Gloss เหมือนแบบผิวมันผิว dewy เหมือนน้ำผึ้งอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าถ้าประเทศไทยซื้อได้ที่ไหนนะที่เกาหลีเหมือนกัน อธิบายไม่ถูกว่าดียังไงแต่ขอให้ไปลองใช้นะคะ หลังจากมาสก์น้ำผึ้งดำของเราไปนะคะ ก็จะมาถึงสิ่งที่ขาดไม่ได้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 เลยในชีวิตนี้จะไปที่ไหนนะต้องเอาไปด้วยก็ต้องมีสิ่งเนี้ยทุกที่ตะเดนวาสลีนนั่นเองนะคะ อันนี้คือใครที่แบบว่าดูไลฟ์หรือดู story ของเบสกับ book นะคะจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเราทาวาสลีนก่อนนอนทุกคืนนะคะ ทาทีคือแบบใช้เล็บอย่างเงี้ยควักออกมาแล้วก็ทาทั่วปากเลยนะคะ ปากก็จะเป็นแบบเนอะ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 แล้วเราก็นอนนะคะ แล้วตื่นมาก็คือปากชุ่มชื้นและที่สำคัญคือทั้งวัน คือเป็นคนที่จะต้องมีอะไรอยู่บนปากตลอดเวลา เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่มีจะรู้สึกว่าแบบปากแห้งแล้วจะรู้สึกแบบไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นนะ book ก็เลยเป็นคนที่แบบพกลิปนะคะ ตลอดเวลา อันนี้คือเป็น trick นะคะ ของคนที่แบบว่าอยากปากอิ่ม ต่อไปหลังจากที่เราพูดแบบว่าหลาย ๆ อย่างไปแล้วนะ อันนี้เราจะมาถึงกลุ่มของแบรนด์ที่อาจจะหาไม่ได้ในประเทศไทยนะคะ เป็นอาจจะเป็นแบรนด์ที่ราคาสูงนิดนึงแทนสามอันนี้นะคะ เป็นครีมที่ book ก็ชอบเหมือนกันนะคะ จะพูดถึงอันนี้ก่อนละกัน book เพิ่งได้มาจากอเมริกาไม่นานนี้นะคะ ประมาณปลายปีที่แล้ว Vintner's Daughter นะคะ มันคือ Active Botanical Serum นะคะ มันดังมากที่อเมริกานะ คือเพื่อนมุกทำงานอยู่ที่อเมริกาก็แบบแนะนำว่าแกแกอันนี้ดีมากต้องใช้ต้องใช้ แล้วก็คือสั่งออนไลน์มาให้เลยนะคะ เราก็แบบงง เออเอาก็ได้เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายพอเอามาใช้อ่ะมันก็ดีจริงๆนะ เนื้อมันจะเหมือน oil นะคะ จะเป็นเหมือนประมาณแบบ olive oil อย่างนี้เลยอะเราจะไม่ใช้เป็น face oil เราจะใช้เนี้ยเป็นเซรั่มนะคะ เพราะว่ามันคือ botanical serum คุณสมบัติมันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเราใช้แล้วก็รู้สึกว่าดี ก็หน้าเนียน หน้าใส หน้าชุ่มชื้น ถ้าใครอยากรู้ว่าดียังไงก็ลองไปดูในเว็บเขานะ พูดถึงไปแล้วใช่ไหมว่าเราทา eye serum ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเซรั่มรอบดวงตา เราไม่ใช้แค่อย่างเดียวค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้เจ้านี้เลยค่ะ มันคือ หนึ่ง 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 Skin นะคะ Black Diamond Eye Cream นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไลน์ที่แพงที่สุดละมั้งของ หนึ่ง หนึ่ง Skin ใช้ที่นึงนิดเดียวนะ ถึงมันจะแพงแต่มันก็ใช้ได้นาน มุกก็เวลาใช้อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบรอบดวงตาของเราอะชุ่มชื้นแล้วมันก็ไม่ puffy อะใช้คู่กันอะมุกไม่รู้ว่าตัวไหนที่ดีนะ แต่เราใช้คู่กันตลอด น่าจะดีทั้งสองตัวแหละ เอาง่ายๆ ตาไม่เหนื่อยนะคะ ที่สำคัญก็คือมันทำให้รอบดวงตาของเราชุ่มชื้นมากจริงๆนะคะ รอยตีนกาก็จะไม่ถามหาเรานะคะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะก็คือ เอ็ม ซี Skin นะคะ อันนี้คือหลายๆคนน่าจะรู้จักกันแหละ มุกว่าน่าจะมีขายที่เมืองไทยนะ พวกร้านที่เขาหิ้วเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น Rest and Revive นะคะ Restorative Placenta เหรอ and Stem Cell Night Serum จะเป็น Placenta ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะรกมันคือรกแต่ไม่รู้รกอะไร แล้วก็เป็นสเต็มเซลล์หลังจากที่ใช้อันนี้นะคะบุ๊กรู้สึกว่าหน้ามันเนียนแล้วก็นุ่ม ไม่รู้ว่าดียังไงแต่รู้สึกว่าดีอะแค่รู้สึกว่าแบบเออผิวมันก็ชุ่มชื้นแล้วก็ไม่มีผื่นไม่มีผดนะคะ ไม่ทำให้เกิดสิวมันจะช่วยรักษาผื่นด้วยเวลาที่เราแบบมีผื่นอะไรเงี้ยแล้วเราทาเนี่ยนะก็รู้สึกว่าผื่นมันหายไปเอาเป็นว่ามันก็ดี หลังจากที่เราอธิบายหลายๆ product ไปหมดแล้วนะคะ วันนี้บุ๊กก็จะมาแนะนำด้วยว่าแต่ละอย่างเนี่ยเราใช้ขั้นตอนยังไงนะคะ อย่างแรกเลยหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ clear pad นะคะของ COSRX เช็ดทั่วหน้าเลยนะคะหนึ่งครั้งใช้แค่หนึ่งแผ่นหลังจากที่เราใช้ตัว clear pad แล้วในขั้นตอนของโทนเนอร์นะบุ๊กก็จะลงเป็นอันนี้ค่ะโลชั่นอันนี้นะคะของ Melano ซี ซี บุ๊กจะลงคู่กับอันนี้ที่บอกไปเนาะผสมกันเทอันนี้ใส่มือใช่ป่ะแล้วก็หยดอันนี้เข้าไปอาจจะหยดถึงสองหยดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทาทั่วหน้าเลยแล้วก็อย่าลืมทาคอกับหน้าอกตรงนี้นะ เพราะว่าเวลาเราแก่แล้วเนี่ยคอเราก็จะเหี่ยวนะคะ หลังจากโลชั่นเสร็จนะคะ ถ้าเรามีสิวอ่ะบุ๊กก็จะทาอันนี้ที่สิว Clinda-M อันนั้นเสร็จเราก็จะมาขั้นตอนเซรั่มบุ๊กเป็นคนลงเซรั่มเยอะมาก บางทีเราก็ลงแบบสองอย่างสามอย่างอะไรก่อนหลังก็ได้หมดเลยนะคะ ซึ่งเซรั่มที่เรามาพูดในคลิปนี้ค่อนข้างเยอะห้าอย่าง อันนี้คือที่ book ชอบทั้งหมด ก็คือบางที book ก็ใช้ สอง อย่าง สาม อย่าง สี่ อย่าง หรือบางทีคือใช้ ห้า อย่างไปเลยก็มีนะคะ ก็คือแล้วแต่เลยอันนี้จะใช้อันไหนก่อนหลังก็ได้ หลังจากเซรั่มนะคะ book ก็จะมาทาตาค่ะ เวลาเราทาใต้ตานะ book จะใช้อันนี้ก่อนนะคะ Lancome นะคะ Genifique Eye Serum นะ ทาใต้ตา ทาข้างบนตา ทารอบรอบรอบอย่างเงี้ย ให้มันซึมซับเลยทั้งสองข้าง แล้วตอนที่ทาอันนี้เสร็จก็จะตามด้วยวันประมาณ Skin อันนี้นะคะ ก็จะบีบเท่าเม็ดถั่วเขียว แล้วก็ใช้นิ้วนางสองข้าง แล้วก็แทบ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 วนมันไปรอบดวงตา บางทีก็แบบดึงขึ้นอย่างนี้ด้วย ให้ตาเราไม่เหี่ยวดึงเงี้ย ดึงเงี้ย หลังจากที่ทารอบดวงตาเสร็จนะคะ ต่อไปก็คือขั้นตอนที่ทุกคนถามเยอะที่สุดว่ามาส์กหน้าตอนไหนก็คือตอนนี้แหละค่ะ ก็คือเราจากเซรั่มประมาณ ห้า ชั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนมาส์กหน้านะคะ จริงๆก็คือแบบแล้วแต่เลยว่าทุกคนจะใช้อะไรว่ามันดีทุกอัน ทุกอันอะช่วยให้หน้าเรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื้นแล้วก็หน้าเด้งนะคะ หน้านุ่มฟูอะชอบมากเลย ก็คือแปะไอ้มาส์กเนี่ยไป สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะไรก็ว่าไปนะคะ มาส์กเสร็จปุ๊บแล้วก็ลอกมาส์กออกมาแล้วเราก็เอานิ้วของเรานะคะ วนวนวนให้ไอ้มาส์กที่เรามาส์กไปซึม เข้าสู่ผิวทั้งหมดใช่ไหมคะ บางทีนะคะ book ก็คือมาร์ครอบดวงตาต่ออีก ก็คือใช้อันนี้นะคะ แปะเข้าไปเลย มันก็จะเป็นหน้ากากอย่างนี้ ยี่สิบ นาทีหลังจากที่เรามาร์คหน้าแล้วก็มาร์คตาเสร็จนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นี่เลยค่ะมอยเจอไรเซอร์นะคะที่บุ๊กใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยหลักๆ ก็จบแล้วนะคะ วันนี้ book ก็มาบอกหลายอย่างเลยนะ ว่าแบบว่าช่วงอยู่บ้านกักตัวเรามีเวลานะคะบำรุงอย่างล้ำลึกเนี่ย book ทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น product ต่างๆที่พูดไปอ้าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือวัสลีนนะคะเนี่ยทาปากอ่ะเอาเป็นว่าหลังที่เราทาทุกอย่างแล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่าหลายๆอย่างนะคะ book ใช้แล้วดี แต่บางคนอาจจะแบบใช้แล้วไม่ดีก็ได้ไม่ได้เหมาะกับหน้าเราบางทีแบบว่าทุกคนใช้แล้วดี book อาจจะใช้แล้วไม่ดีก็ได้อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ เราอาจจะแบบลองที่คอก่อนลองที่หลังแขนก่อนดูว่าเราแพ้ไหมอะไรอย่างงี้เนาะพวกครีมพวกนี้เขาก็ผสมน้ำหอมบางยี่ห้อเนี่ยเราก็แบบว่าต้องดูด้วยว่าเราแพ้หรือว่าไม่แพ้อะไรนะคะ ใครใช้แล้วดีหรือว่าใช้แล้วไม่ดียังไงนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยว book จะเข้ามาตอบ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ก็หวังว่านะคะวิดีโอนี้นะคะ จะสร้างประโยชน์ให้ทุกคนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกด subscribe นะคะ เดี๋ยว book กับเบสเนี่ยพยายามนะคะ มาอัพวิดีโอให้เยอะๆนะคะ รู้ว่าพวกเราเนี่ยหายไปบ่อยมากยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ยังดูพวกเราอยู่นะคะ book ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ดูมาถึงตอนจบนะ บ๊ายบาย